มาเล่นนี้กัน
เฮ้ย สนุกมาก
มาเล่นนี้กัน เล่นกันนี้กัน
ไหน เราเป็นก็อดซิลล่าเหมือนกัน
ไป
ถ้าเป็นของบ้านเรือต้องดำน้ำ
ห้อง
สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง
ถังตัง
Channel นี่เราได้มาแล้วนะครับนี่
นี่สระว่ายน้ำอันเบลม
เดี๋ยวเรา
ขอตัวไปสูบน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ไปเจอกันตอนเสร็จแล้วก็เล่นกันเลยไป
เล่นน้ำเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วครับใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวเราไปลงเล่นกันเลย เดี๋ยวอย่าเดินอย่าเดินอย่าเพิ่งเดิน ไป โอ้ยเย็นมากเลยอ่ะเดี๋ยว
ไหนถังก็ลองยืนสิลูกลึกแค่ไหน
นี่ประมาณนี้ครับผม
ตกใจจ้าก่อน ตกใจคิดถึง อุ้ยคนลื่นเลยอ่ะ
ไข่
มาเล่นต่อมาเล่น
มาเล่นดิ
ลงมาสิ
เฮ้ยโคตรมันเลยครับน้ำเย็นด้วย
เฮ้ยทำไมน้ำมันลดอ่ะ โอ้ยเย็น น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมา ตอนได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บดอกไม้ที่มันปลิวลงก่อน มีตัวนี้ด้วย หมี มาเล่นลูกบอลกันโยนลูกบอล
มาเลยแป๊บนึงแป๊บนึงขอลองดังดูกันเฮ้ยขอดับดู
เอาเก็บดอกไม้ให้หมดเก็บดอกไม้ให้หมด เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้
ได้แค่ได้
โอ้ยหนาวเย็นมาก มา
กว้างเกือบ14 เมตรเลยนะครับ
ลึก66 เซนเลยนะคะ
ไหน เราเป็นก็อดซิลล่าเหมือนกัน
ไป
ถ้าเป็นของบ้านเรือต้องดำน้ำก่อนต้องดำน้ำก่อน
ห้อง โอ้โห
ต้องดำน้ำก่อน
ส่ง ไอ้ ลิงตั้งคงต้องอยู่บนเรือ
ก็อดซิลล่า
ว้าว
เขาอยู่บนเรืออยู่เขาอยู่บนเรือแม่ฉีดยา
ว้าว
ไอ้โอ้มันปล่อยลำแสง
ไปปล่อยที่ปาก ปล่อยที่ปาก
อันนี้คือ อันนี้คือกระบอง
ไม่เดี๋ยวใครจะเป็นตัวหุ่นยนต์เดี๋ยวใครจะเป็นตัวหุ่นยนต์
ไอ้อุ้มเป็น
ไม่เอา
ไอ้อุ้มเองเป็นเถอะไอ้หุ่นยนต์เก่งนะจะบอกให้
แต่หุ่นยนต์ก็จะตายอยู่ดี
หุ่นยนต์สู้กอดซิลล่าได้ถ้ามันไม่หนีออกมาแล้ว
ไป แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เป็นไงครับใหญ่ไหมครับ
นี่เรายังเติมน้ำไม่เต็มเลยเพราะว่าใช้เวลานานมากที่น้ำจะเต็ม มาเล่นนี้กัน
เฮ้ย สนุกมาก
มาเล่นนี้กัน เย้เล่นนี้กันแป๊บนึงเล่นลูกบอลของ
มาเลย
ใครนั่นได้ดิ
มาเลย
แป๊บนึง
ไอ้กับพี่ว่ากัน
มา
แล้วจะเทสให้ ส่งมาส่งมา
ไปดูดิ มาหนึ่งสอง เอาใหม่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 ไปอยู่ตรงนู้น หนึ่งสองสาม ไปเลย ไปได้ถังเงินได้ถังเงินโยน ไม่ได้ถังเงินโยน ไปโยน โยนลูกบอล ยังไม่ได้โยนเลย มาโยน
อันนี้พี่ได้แน่นอน
ไปอยู่ตรงนี้
มั่นคง
ไม่ออกอ่ะเอาใหม่ กระโดดกระโดดพร้อมกัน จับมือเราต้องกระโดดพร้อมกันแล้ว เหนื่อยมาหนึ่งสองสาม วันนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา บ๊ายบาย
บาย